พักเรื่องความรักมาได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะสำหรับหนุ่มตูมตามยุทธนา แต่ล่าสุดก็มีข่าวหลุดออกมาว่าเจ้าตัวกำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับนักแสดงสาวร่วมช่อง อย่างสาวหญิงหญิงสรุชา งานนี้ไม่พลาดค่ะเมื่อเจอตัวกับนักร้องหนุ่มที่ได้มาร่วมในงาน Jet Dragon Fin in Movie 2 Fin with X-Men Apocalypse เลยต้องรีบไปสอบถามถึงเรื่องนี้สักหน่อยค่ะ โดยหนุ่มตูมตามก็ยืดอกรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบอีกฝ่ายอยู่ แต่ก็ไม่อยากจะพูดถึงประเด็นนี้มากค่ะ ส่วนกระแสที่มีข่าวว่าแฟนคลับบางส่วน แอบไม่ค่อยปลื้มสาวหญิงหญิง ถึงขนาดตั้งเพจแอนตี้ โดยเรื่องนี้หนุ่มตูมตามก็บอกค่ะว่าไม่ทราบเรื่อง แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าเป็นความจริงค่ะ
หนึ่งครับ
ครับก็วันนี้จริงๆต้องขอบคุณเจดากอนนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆX-Men นะครับซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ทุกคนจะได้ดูเป็นรอบแรกครั้งแรกด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของแฟนเจดากอนแล้วก็แฟนหนังด้วย
เออ เออ
ก็ถือว่ามารวมตัวกันก็ได้อิ่มท้องกันแล้วก็ได้ไปดูหนังด้วยครับผมวันนี้ จริงๆแล้วก็ เอาถามว่าจีบไหมอะครับผมก็มันก็นิดนึงครับ
คือจีบอยู่
เออ
คือมันก็เหมือนแบบคนเรามัน
ยอมรับ
ไม่รู้ว่าผมไม่ต้องพูดยังไงอะ
มันคลิกกันใช่ไหม
มันก็คลิกกันมันเขาก็น่ารัก
เออ
น้องเป็นคนแบบมีไลฟ์สไตล์ที่น่ารักครับ
อืม
คือในการใช้ชีวิตเขาก็ง่ายๆเข้าใจง่ายดีครับ
เออเขา
ณตอนนี้ถือว่าจีบติดยังคะ
อืม
ไม่ทราบผมไม่อยากพูดถึงว่าจีบติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ทำดีต่อกันไปครับผม
เออ เออล่าสุดเห็นมีไปเที่ยวเชียงใหม่มาด้วยกันเนาะ
จริงๆไป
ไปมาหลายที่
ก็หลายที่อยู่แต่ว่าเราไปกันเป็นแก๊งครับ
เออ
ทางเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบเรายังไงบ้างเวลาแบบเออชวนไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ผมชวนคนเดียวไงมันก็เป็นเราเป็นแบบแก๊งไงเข้าใจปะ
อืม เขาชวนบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ผมหมายถึงว่าเราไปเป็นแก๊งไง
อ๋อ
เราก็จะคุยกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเราจะคือมันก็เลยแบบมันก็ไปอยู่แล้วเพราะมันเป็นกวนเดียวกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ อ่ะ เออ ค่ะ
จริงๆผมไม่ได้ปิดอยู่แล้วนะผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมครับ
เออ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราไม่สามารถแบบพูดได้เลยเพราะว่าเหมือนแบบทางต้นสังกัดไม่อยากจะให้พูดเรื่องความรัก
อืมก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ว่าผมว่าอยากให้มันทุกอย่างมันลงตัวมาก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 ก่อนค่อยมาเล่าดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากจะ
อืม
มาเหมือนแบบเป็นคนป่าวประกาศเองอะกับเรื่องพวกนี้เพราะจริงๆแล้วมันอย่างที่บอกครับผมไม่ได้รู้สึกดีกับการที่เราจะมาบอกทุกคนว่าเรามีแฟนไหมเราคบกับใครอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
อืม เออ